สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งกับการเจาะลึกข้อมูลข่าวสารการเงินตลาดหุ้นที่น่าสนใจนะครับ วันนี้เรามีข้อมูลสรุปของวันที่ 26 กันยายน 2025 มาให้สำรวจกัน เป้าหมายก็คือสกัดเอาประเด็นสำคัญสำคัญ ข้อมูลเชิงลึก หรืออาจจะมีอะไรที่แบบเซอร์ไพรส์นิด ๆ จากข่าวเยอะแยะตรงหน้าเราเนี่ยครับ เพื่อให้เข้าใจภาพรวม แล้วก็รายละเอียดที่สำคัญสำคัญที่มันเกิดขึ้นในวันนี้นะครับ
สวัสดีค่ะ
ข้อมูลวันนี้ก็มีหลากหลายเลย ตั้งแต่ภาพรวมตลาดหุ้น ข่าวเด่นรายบริษัทที่ส่งผลต่อราคาชัดเจน ไปจนถึง โอ้โห สัญญาจัดซื้อจัดจ้างมูลค่าสูงมาก ในกลุ่มอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ แล้วก็มีสัญญาณเศรษฐกิจที่น่าจับตาด้วยครับ
ค่ะ
มีเรื่องที่แบบดึงดูดความสนใจมาก ๆ อย่างข่าวลือเรื่องซื้อกิจการ Electronics Arts หรือ EA มูลค่าตั้ง 50,000 ล้านดอลลาร์
อื้อหือตัวเลขเยอะมาก
หรือสัญญาเฮลิคอปเตอร์ที่ Lockheed Martin ได้ไปหมื่นกว่าล้านดอลลาร์ แค่หัวข้อก็น่าสนใจแล้วเนาะ
ใช่เลยค่ะ การได้มองภาพรวมสิ่งที่ขับเคลื่อนตลาดในวันเดียวแบบนี้ มันน่าสนใจเสมอเลยนะคะ เพราะเราจะเห็นเลยว่ามันมีหลายปัจจัยมาก ทั้งเล็ก ทั้งใหญ่ ทั้งในทั้งต่างประเทศเข้ามาเกี่ยวข้องกันตลอดเวลา สะท้อน dynamic ที่ซับซ้อนจริง ๆ ค่ะ
เอาล่ะครับ งั้นเรามาเริ่มลงรายละเอียดข้อมูลวันนี้กันเลยดีกว่าครับ เริ่มกันที่ภาพรวมตลาดก่อนนะครับ วันนี้ S&P 500 เขาดีดตัวกลับขึ้นมาได้นะ หลังจากที่ลงมา 3 วันติด
อืม ฟื้นตัวได้
แต่ถึงอย่างนั้นถ้าดูทั้งสัปดาห์ก็ยังปิดลบอยู่นะครับ
ค่ะ
การดีดตัววันนี้เนี่ยเหมือนจะมาจากข้อมูลเงินเฟ้อที่ประกาศออกมา ซึ่งตัวเลขมันก็ออกมาตรงตามที่คาดการณ์กันไว้พอดี
อ๋อ ตามคาด
ครับ มันก็เลยช่วยลดความกังวลเรื่องที่ตลาดกลัวๆกันอยู่ว่า อาจจะมีการขึ้นภาษีการค้าครั้งใหม่หรือเปล่า และก็ยังส่งผลให้ผลตอบแทนพันธบัตรนี่ปรับตัวลดลงด้วย
ค่ะ
ผมก็แปลกใจนิดหน่อยนะครับ ที่ตลาดตอบรับบวกกับข้อมูลเงินเฟ้อที่แค่ตามคาด มันมีนัยยะอะไรพิเศษไหมครับตรงนี้
เป็นคำถามที่ดีเลยค่ะ คือการที่ตัวเลขออกมาตามคาดเนี่ย จริง ๆ มันสำคัญมากนะคะ ในมุมมองตลาด เพราะสิ่งที่ตลาดไม่ชอบเลยคือความไม่แน่นอน
อ๋อครับ
พอตัวเลขมันไม่ได้เซอร์ไพรส์ในทางที่แย่ลงเนี่ย มันก็เหมือนช่วยเคลียร์ความกังวลที่ค้างอยู่ออกไปได้ส่วนหนึ่ง โดยเฉพาะความกลัวว่า เอ๊ะ เงินเฟ้อจะเร่งตัวขึ้น จนทำให้ธนาคารกลางต้องเข้มงวดกว่าเดิมหรือเปล่า
ครับ เข้าใจละ
ส่วนการที่ผลตอบแทนพันธบัตรลดลง ก็ยิ่งตอกย้ำมุมมองนั้นค่ะ ว่าแรงกดดันด้านนโยบายการเงินอาจจะผ่อนลงบ้าง ซึ่งมันก็สอดคล้องกับการที่ดัชนีดอลลาร์อ่อนค่าลง เพราะคนก็อาจจะลดการถือดอลลาร์ในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยลงหน่อย
ครับผม
ขณะที่ราคาสินค้าโภคภัณฑ์ อย่างทองคำน้ำมัน ที่ปกติจะวิ่งสวนทางกับดอลลาร์ก็เลยปรับตัวสูงขึ้นอ๋อแล้วก็มีดัชนี VIX หรือดัชนีวัดความกลัวที่ลดลงด้วย อันนี้ก็ยิ่งชัดเจนว่าความผันผวน ความกังวลในตลาดวันนี้ลดลงจริง ๆ ค่ะ
อืมอืม
มันก็แสดงว่าบางทีแค่ไม่มีข่าวร้ายเพิ่ม ก็ถือเป็นข่าวดีได้เหมือนกันสำหรับตลาดนะคะ
เข้าใจชัดเจนเลยครับ ขอบคุณมากครับ สรุปตัวเลขคร่าวๆ ก็คือ ดัชนีหลักๆ ทั้งดาวโจนส์ NASDAQ ก็บวกตาม S&P 500 ไป ส่วนราคาสินค้าโภคภัณฑ์อย่างน้ำมัน WTI Brent หรือทองคำก็ขยับขึ้นหมด
ค่ะ
ในขณะที่ค่าเงินดอลลาร์ก็อ่อนตัวลงเทียบกับสกุลเงินหลักอื่นๆ นะครับ ทีนี้นอกจากภาพรวมตลาดแล้ววันนี้ก็มีข่าวที่แบบเขย่าราคาหุ้นรายตัวแรงๆ อยู่หลายตัวเลย
ค่ะ เห็นมีข่าวใหญ่
โดยเฉพาะข่าว Electronic Arts หรือ EA เนี่ย ราคาหุ้นพุ่งโดดเด่นมาก หลังจากมีรายงานข่าวลือออกมาว่า มีข้อเสนอขอซื้อกิจการแบบ private buyout มูลค่าสูงถึง 50,000 ล้านดอลลาร์
ๆ โห 50,000 ล้าน
ตัวเลข 50,000 ล้านเนี่ยมันสูงมาก ๆ เลยนะครับสำหรับ EA ตอนนี้มันดูสมเหตุสมผลไหมครับ หรือว่าแค่ข่าวลือเฉย
โอ้โห 50,000 ล้านดอลลาร์นี่ถือว่าใหญ่มากจริง ๆ นะคะสำหรับดีลในอุตสาหกรรมเกม ถ้าเกิดขึ้นจริงนี่น่าจะเป็นดีลใหญ่ติดอันดับต้น ๆ เลย
ๆ ครับ
ถามว่าสมเหตุสมผลไหมต้องดูหลายมุมค่ะ ในแง่หนึ่ง EA เขาก็เป็นบริษัทเกมยักษ์ใหญ่ มีเกมดัง ๆ ในมือเยอะ มีฐานลูกค้าเหนียวแน่น แล้วก็สร้างเงินสดได้ดี ซึ่งคุณสมบัติแบบนี้แหละค่ะที่กลุ่มทุน private equity หรือกลุ่มทุนนอกตลาดเขาชอบมองหา
อ๋อครับ
เพราะเขามองหาบริษัทที่มั่นคง มีศักยภาพสร้างผลตอบแทน แต่ในอีกมุมหนึ่งราคา 50,000 ล้านก็ถือว่าสูงมากจริง ๆ เมื่อเทียบกับผลประกอบการปัจจุบัน
อืม จริงด้วย
อาจจะต้องมีมุมมองเชิงบวกมาก ๆ กับการเติบโตในอนาคต หรืออาจจะมีแผนปรับโครงสร้างอะไรบางอย่างเข้ามาเกี่ยวด้วย ที่สำคัญคือคำว่า private buyout เนี่ยนะคะ มันหมายถึงการที่กลุ่มทุนนอกตลาดเข้ามาซื้อหุ้นทั้งหมดเลย แล้วก็นำบริษัทออกจากตลาดหลักทรัพย์ไป
อ๋อ เอาออกจากตลาดไปเลย
ใช่ค่ะ ส่วนใหญ่ก็เพื่อจะปรับโครงสร้างหรือบริหารจัดการให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น โดยที่ไม่ต้องกังวลแรงกดดันจากตลาดในระยะสั้น ๆ นะคะ
ครับผม
แต่ตอนนี้มันยังเป็นแค่ข่าวลือนะคะ ต้องย้ำตรงนี้
ครับ แค่ข่าวลือ
แม้จะเป็นแค่ข่าวลือ มันก็มีผลทำให้ราคาหุ้นผันผวนได้เยอะเลย เพราะมีการเก็งกำไรไปก่อนแล้ว เผลอๆ ถ้าดีลใหญ่ขนาดนี้เกิดขึ้นจริง อาจจะมีคำถามเรื่องการผูกขาดตามมาอีกด้วยนะคะ
ขอบคุณสำหรับคำอธิบายเรื่อง private buyout นะครับ ชัดเจนขึ้นเยอะเลยครับ นอกจาก EA ก็มีการเคลื่อนไหวที่น่าสนใจจาก ARK Invest ของ Cathie Wood นะครับ
ค่ะ ARK นี่ขยับตลอด
เห็นว่ามีการเข้าซื้อหุ้น Kodak KDK เพิ่ม แต่ในขณะเดียวกันก็ขายหุ้น Kratos Defense KTOS ออกไป เอ๊ะ มันดูสวนสวนกันนิด ๆ ไหมครับ การเคลื่อนไหวแบบนี้พอจะตีความอะไรได้บ้างครับ
การเคลื่อนไหวของ ARK นี่น่าสนใจเสมอเลยค่ะ เพราะปกติเขาจะเน้นลงทุนในธีมนวัตกรรมแห่งอนาคตใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
การซื้อโคดักซึ่งเป็นบริษัทที่กำลังพยายามพลิกฟื้นธุรกิจอยู่ อาจจะดูเป็นการเดิมพันที่ต่างจากสไตล์เดิมที่เน้นเทคโนโลยีล้ำๆไปหน่อย
อืม
ขณะที่การขาย Kratos Defense ซึ่งอยู่ในกลุ่มเทคโนโลยีป้องกันประเทศ อาจจะเป็นการปรับพอร์ตทำกำไร หลังจากหุ้นกลุ่มนี้ขึ้นมาพอสมควรหรือเปล่า หรืออาจจะมองว่าโอกาสโตระยะสั้นมันจำกัดเมื่อเทียบกับตัวอื่น อันนี้ก็เป็นการคาดเดานะคะ จากพฤติกรรมการซื้อขาย
ครับ เราก็ไม่รู้เหตุผลจริง ๆ เนาะ
ใช่ค่ะ แต่ก็พอจะสะท้อนได้ว่า ARK อาจจะกำลังปรับมุมมองหรือกระจายความเสี่ยงไปอุตสาหกรรมที่ต่างกันมากขึ้นหรือเปล่า การซื้อหุ้นที่ดูเหมือนเก่าอย่างโคแดกก็อาจจะมองหาโอกาสในบริษัทที่กำลังปรับโครงสร้าง หรือมีเทคโนโลยีอะไรซ่อนอยู่ก็ได้ค่ะ
ใครจะรู้ น่าคิดครับ แล้วก็มีอีกข่าวนะครับ เกี่ยวกับผู้บริหารภายในของบริษัท Pacton Group หรือ PTRN
ค่ะ
มีรายงานว่าเขาเข้าซื้อหุ้นบริษัทตัวเองมูลค่าตั้ง 3.8 ล้านดอลลาร์เนี่ย ทั้งๆที่ราคาหุ้น PTRN นี่ลงแรงมากในสัปดาห์ที่ผ่านมา การที่ผู้บริหารซื้อตอนราคามันลงหนักๆแบบนี้ เราควรอ่านสัญญานี้ยังไงดีครับ มันน่าเชื่อถือเสมอไปไหม
การซื้อหุ้นโดยผู้บริหารภายในหรือ insider buying เนี่ยนะคะ โดยเฉพาะเมื่อซื้อเยอะๆ ตอนราคาตก มักจะถูกมองเป็นสัญญาณบวกนะคะ
ครับ
เพราะมันสื่อว่าคนที่รู้ข้อมูลดีที่สุดน่ะยังเชื่อมั่นในอนาคตบริษัท แล้วก็มองว่าราคาหุ้นตอนนี้น่าจะต่ำกว่าที่ควรจะเป็น แต่มันก็ไม่ใช่สัญญาณที่ถูกต้อง 100%เสมอไปนะคะ
อ้าวเหรอครับ
ค่ะผู้บริหารอาจจะมีเหตุผลส่วนตัวอื่น ๆ ในการซื้อก็ได้ หรือเขาอาจจะคาดการณ์อนาคตผิดพลาดเหมือนนักลงทุนทั่วไปก็ได้เหมือนกัน ดังนั้นนักลงทุนก็ควรจะใช้ข้อมูลนี้เป็นแค่ปัจจัยหนึ่ง ประกอบการตัดสินใจ ควบคู่ไปกับการวิเคราะห์พื้นฐานอื่น ๆ ของบริษัทแล้วก็ภาพรวมอุตสาหกรรมด้วยค่ะ
ครับผม
แต่โดยทั่วไปสัญญาณแบบนี้ก็มักจะทำให้นักลงทุนรู้สึกอุ่นใจขึ้นได้บ้างค่ะ
เข้าใจครับ ขยับมาดูที่กลุ่มผู้ผลิตชิปกันบ้าง วันนี้หุ้น Intel INTC กับ Global Foundries GFS บวกทั้งคู่เลยนะครับ หลังจากมีรายงานข่าวว่ารัฐบาลสหรัฐมีแผนจะลดการพึ่งพาการนำเข้าชิปจากต่างประเทศ
อืประเด็นนี้มาอีกแล้ว
เรื่องลดพึ่งพาชิปเนี่ย เราได้ยินมาสักพักแล้ว การที่มันกลับมาเป็นข่าวอีกครั้ง มันส่งผลต่อหุ้นกลุ่มนี้ยังไงในระยะสั้น แล้วมีภาพใหญ่กว่านั้นไหมครับ
ประเด็นเรื่องลดการพึ่งพาชิปจากต่างประเทศ โดยเฉพาะจากบางโซนเนี่ย เป็นเรื่องที่มีความสำคัญเชิงยุทธศาสตร์สูงมากเลยค่ะ แล้วก็เป็นนโยบายที่รัฐบาลสหรัฐให้ความสำคัญต่อเนื่อง
ครับ
การที่ข่าวนี้กลับมาถูกพูดถึงอีก ก็เป็นการตอกย้ำแนวโน้มนี้ แล้วก็ส่งผลบวกต่อความเชื่อมั่นในหุ้นผู้ผลิตชิปในประเทศ อย่าง Intel Global Foundries ในระยะสั้น เพราะตลาดก็คาดหวังว่าบริษัทพวกนี้จะได้ประโยชน์จากนโยบายสนับสนุนของรัฐ ไม่ว่าจะเป็นเงินอุดหนุน หรือออเดอร์ที่เพิ่มขึ้น
อ๋อครับ
ส่วนภาพใหญ่กว่านั้นนะคะ มันเกี่ยวกับเรื่องความมั่นคงของ supply chain โดยตรงเลย แล้วก็การแข่งขันทางเทคโนโลยีในระดับโลกด้วย คือการพึ่งพาตัวเองได้ในเรื่องชิป ซึ่งมันเหมือนสมองของอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทุกอย่างเนี่ย มันสำคัญมากต่อความมั่นคงทั้งเศรษฐกิจและทหาร
จริงด้วยครับ
การผลักดันนโยบายด้านนี้ก็น่าจะยังคงเดินหน้าต่อไป ซึ่งก็จะเป็นปัจจัยที่ส่งผลต่ออุตสาหกรรมนี้ในระยะยาวค่ะ เรากำลังเห็นเทรนด์การย้ายฐานการผลิตกลับประเทศ onshoring หรือไปประเทศพันธมิตร friendshoring มากขึ้นเรื่อยๆ ค่ะ
มาถึงอีกประเด็นที่โดดเด่นมาก ตัวเลขน่าสนใจมากๆในวันนี้เลย คือเรื่องอุตสาหกรรมป้องกันประเทศครับ
ค่ะ อันนี้ตัวเลขน่าสนใจจริง
มีการประกาศสัญญาจัดซื้อจัดจ้างมูลค่ามหาศาลหลายรายการมากในวันเดียวเลย เริ่มจาก Lockheed Martin ผ่านบริษัทลูก Sikorsky ที่ได้สัญญามูลค่าสูงถึง 10.3 พันล้านดอลลาร์สำหรับฮอยุงรุ่นใหม่ให้นาวิกโยธินสหรัฐ
ๆ หมื่นล้าน
หมื่นล้านครับ ยังไม่หมดนะ ตามมาด้วย General Dynamics ได้สัญญาเกี่ยวกับเรือดำน้ำมูลค่ารวมๆเกือบ 700 ล้านดอลลาร์ Raytheon ได้สัญญาเกี่ยวกับระบบขีปนาวุธ รวมๆ 350 กว่าล้านดอลลาร์ Boeing ก็ได้สัญญาดูแลอากาศยานไปอีก 160 ล้าน แล้วก็ Northrop Grumman ก็มีสัญญารวมๆ 84 ล้านดอลลาร์
โห เยอะมาก
ตัวเลขสัญญากลาโหมวันนี้มันแบบน่าทึ่งจริง ๆ รวมๆกันแล้วมหาศาลมาก โดยเฉพาะ Lockheed Martin ที่ได้ไปหมื่นกว่าล้าน มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับสถานการณ์ปัจจุบัน หรือทิศทางอุตสาหกรรมนี้บ้างครับ
สิ่งที่น่าทึ่งจริง ๆ คือขนาดแล้วก็ปริมาณของสัญญาที่ประกาศออกมาในวันเดียวนี่แหละค่ะ มันไม่ใช่แค่ยอดรวมที่สูงนะ แต่มันกระจายไปบริษัทใหญ่ ๆ หลายเจ้า แล้วก็ครอบคลุมยุทโธปกรณ์หลายแบบเลย
ครับ ทั้งฮอ เรือดำน้ำ ขีปนาวุธ
ใช่ค่ะ ตั้งแต่เฮลิคอปเตอร์ ซึ่งเป็นดีลใหญ่สุดของ Lockheed Sikorsky ไปจนถึงเรือดำน้ำ ระบบขีปนาวุธ การซ่อมบำรุงอากาศยาน มันสะท้อนให้เห็นถึงการลงทุนด้านการป้องกันประเทศที่ยังคงแข็งขันแล้วก็ต่อเนื่องนะคะ
ครับ
แน่นอนว่านี่เป็นข่าวดีโดยตรงสำหรับบริษัทเหล่านี้ เพราะหมายถึงรายได้งานในมือ backlog ที่เพิ่มขึ้น สร้างความมั่นคงในระยะยาว การที่สัญญามูลค่าสูงขนาดนี้ โดยเฉพาะฮอ CH-53K King Stallion ของนาวิกโยธินเนี่ย ก็อาจจะบ่งชี้ถึงการมุ่งเน้นปรับปรุงความทันสมัยของอาวุธ หรือเตรียมพร้อมสำหรับภารกิจเฉพาะทางบางอย่าง
อืม
ในภาพรวมที่ใหญ่ขึ้น การใช้จ่ายด้านการป้องกันประเทศระดับนี้ ก็มักจะถูกเชื่อมโยงกับภาวะความตึงเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์ หรือการประเมินภัยคุกคามในปัจจุบันและอนาคต แต่ไม่ว่าเหตุผลเบื้องหลังคืออะไร มันชัดเจนว่าอุตสาหกรรมนี้ยังคงได้รับเม็ดเงินสนับสนุนจำนวนมหาศาลค่ะ
ครับ ชัดเจนเลยครับว่าเม็ดเงินไหลเข้าอุตสาหกรรมนี้ต่อเนื่องจริง ๆ นอกเหนือจากข่าวตลาดข่าวบริษัทแล้ว ยังมีสัญญาณทางเศรษฐกิจที่น่าสนใจด้วยครับ มีความเห็นจากคุณมิเชลบอลแมนซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ว่าการของเฟดหรือธนาคารกลางสหรัฐ
ค่ะ คุณบอมอน
ออกมาเรียกร้องให้มีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยแบบเด็ดขาด decisive rate cuts เพื่อรับมือกับสิ่งที่เธอมองว่าเป็นความเปราะบางของตลาดแรงงาน ความเห็นของคุณบอลมันดูจะแรงกว่าเจ้าหน้าที่เฟดท่านอื่นในช่วงหลังๆนะครับ มันสะท้อนความกังวลจริง ๆ หรือเป็นแค่เสียงส่วนน้อยครับตอนนี้
เป็นประเด็นที่ต้องจับตาใกล้ชิดเลยค่ะ การที่เจ้าหน้าที่ระดับสูงของเฟดอย่างคุณบอลมันออกมาใช้คำว่า decisive หรือเด็ดขาดในการเรียกร้องลดดอกเบี้ยแหละถือว่าค่อนข้างแข็งกร้าวแล้วก็น่าสนใจ
ครับคำว่าเด็ดขาดนี่แรงอยู่
ใช่ค่ะ มันอาจจะสะท้อนความกังวลที่ลึกซึ้งเกี่ยวกับทิศทางตลาดแรงงาน หรืออาจจะเป็นการส่งสัญญาณถึงความเห็นที่เริ่มต่างกันภายในคณะกรรมการเฟดเองก็ได้ ปกติแล้วเฟดจะพยายามสื่อสารด้วยท่าทีที่เป็นเอกภาพ การมีเสียงที่ต่างออกมาแบบนี้อาจจะทำให้ตลาดคาดเดาทิศทางนโยบายยากขึ้น
อืม
หรืออาจจะตีความไปได้ว่าเฟดกำลังเจอกับข้อมูลเศรษฐกิจที่ขัดแย้งกันเอง เช่นเงินเฟ้อยังสูง แต่ตลาดแรงงานเริ่มอ่อนแอ ซึ่งทำให้การตัดสินใจนโยบายการเงินมันยากขึ้นไปอีก
ครับ ก็เป็นไปได้
ตอนนี้อาจจะยังเร็วไปที่จะบอกว่าเป็นเสียงส่วนน้อยหรือเสียงข้างมาก แต่แน่นอนว่ามันเพิ่มความไม่แน่นอนให้กับคาดการณ์นโยบายการเงินในอนาคตค่ะ ตลาดคงต้องรอฟังความเห็นจากประธานเฟดแล้วก็กรรมการท่านอื่นๆ ค่ะ
กิจระดับประเทศนะครับ S&P Global Ratings สถาบันจัดอันดับความน่าเชื่อถือ เขาปรับเพิ่มอันดับความน่าเชื่อถือของประเทศโมร็อกโกขึ้น จากเดิม BB plus B เป็น BBB ขีด A3
อ๋อ ได้อัปเกรด
ครับ พร้อมให้มุมมองเชิงบวกด้วย บอกว่ามาจากนโยบายเศรษฐกิจที่ดีขึ้น การที่โมร็อกโกได้อัปเกรด credit rating มันมีความหมายเชิงปฏิบัติยังไงบ้างครับ นอกจากแค่ดูดีในสายตานักลงทุน
การปรับเพิ่มอันดับความน่าเชื่อถือมีความหมายสำคัญมากค่ะ โดยเฉพาะการขยับขึ้นมาเป็น BBB ขีดเนี่ย ถือว่าก้าวเข้าสู่กลุ่ม ระดับน่าลงทุน หรือ investment grade
อ๋อ investment grade
ใช่ค่ะ ซึ่งเป็นเกณฑ์สำคัญที่กองทุนหรือนักลงทุนสถาบันหลายแห่งเขาใช้พิจารณาลงทุนในตราสารหนี้เลยนะคะ ในทางปฏิบัติมันหมายความว่า รัฐบาลแล้วก็บริษัทเอกชนของโมร็อกโกจะสามารถระดมทุนหรือกู้เงินจากตลาดต่างประเทศได้ด้วยต้นทุนที่ต่ำลง
อ๋อ ต้นทุนถูกลง
นัดชำระหนี้ถูกมองว่าลดลงค่ะ นอกจากนี้มันยังช่วยเสริมสร้างความเชื่อมั่นให้นักลงทุนต่างชาติที่จะเข้ามาลงทุนโดยตรงในประเทศ FDI ซึ่งก็จะส่งผลดีต่อการเติบโตทางเศรษฐกิจ การจ้างงาน แล้วก็เสถียรภาพเศรษฐกิจโดยรวมในระยะยาวค่ะ
ครับผม ถือเป็นข่าวดีแล้วก็เป็นเครื่องยืนยันความสำเร็จของนโยบายเศรษฐกิจของโมร็อกโกเลยครับ
เอาล่ะค่ะ เราก็ได้สำรวจข้อมูลที่น่าสนใจมากมายในวันนี้กันไปแล้ว ทั้งภาพรวมตลาด ข่าวบริษัทใหญ่ สัญญาณจากภาคอุตสาหกรรมสำคัญ แล้วก็มุมมองเศรษฐกิจ แล้วทั้งหมดนี้มันบอกอะไรเรา หรือเราควรจะสรุปภาพรวมของวันนี้ยังไงดีครับ
ถ้าให้สรุปเป็นภาพรวมนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่แสดงให้เห็นว่า ตลาดการเงินมันขับเคลื่อนด้วยปัจจัยที่หลากหลาย แล้วก็ซับซ้อนจริง ๆ ครับ
ครับ เราเห็นตลาดรวมฟื้นตัวได้จากข้อมูลเงินเฟ้อที่ไม่แย่กว่าคาด แต่ขณะเดียวกันก็มีข่าวเฉพาะบริษัทที่สร้างความเคลื่อนไหวรุนแรง ไม่ว่าจะเป็นข่าวลือซื้อกิจการ EA ที่อาจจะเปลี่ยนโฉมอุตสาหกรรมเกมไปเลย
ใช่ใช่
หรือสัญญามูลค่ามหาศาลในกลุ่มป้องกันประเทศ ที่สะท้อนการลงทุนด้านความมั่นคงที่ไม่หยุดยั้ง นอกจากนี้ยังมีประเด็นเชิงนโยบายที่ต้องจับตา ทั้งท่าทีเฟดเรื่องดอกเบี้ย แล้วก็นโยบายเกี่ยวกับชิปที่มีนัยยะทางภูมิรัฐศาสตร์เข้ามาเกี่ยวด้วย
อืม ครบเลย
จริง ๆ ค่ะ การพยายามทำความเข้าใจตลาดในแต่ละวัน เหมือนพยายามต่อจิ๊กซอว์ที่ชิ้นส่วนมันเปลี่ยนรูปได้ตลอดเวลาเลยนะคะ
เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพเลยครับ และสำหรับข้อคิดทิ้งท้ายให้ไปขบคิดกันต่อนะครับ จากข้อมูลที่เราคุยกันวันนี้ มีพูดถึง AI Stock Picker หรือ AI ที่ช่วยเลือกหุ้น ซึ่งกำลังขยายไปทั่วโลก ประกอบกับเราเห็นการซื้อขายหุ้นเทคโนโลยีคึกคักของกองทุนอย่าง ARK Invest ด้วย
ค่ะ ก็น่าชวนคิดต่อนะคะว่าเมื่อ AI แล้วก็อัลกอริทึมเนี่ยเข้ามามีบทบาทในการวิเคราะห์ข้อมูลมหาศาล แล้วก็ตอบสนองต่อข่าวสารที่ทั้งซับซ้อนและรวดเร็วอย่างที่เราเห็นในวันนี้มากขึ้นเรื่อยๆเนี่ย มันจะเปลี่ยนโฉมหน้าการลงทุนไปจากเดิมที่เราคุ้นเคยได้อย่างไรบ้างคะ
อืม น่าคิดครับ
การตัดสินใจที่ขับเคลื่อนด้วยอัลกอริทึม มันจะทำให้ตลาดมีประสิทธิภาพมากขึ้น หรือกลับกัน มันจะสร้างความผันผวนในรูปแบบใหม่ ๆ ที่เราอาจคาดไม่ถึง แล้วในฐานะนักลงทุนที่เป็นมนุษย์ เราจะปรับตัวเรียนรู้หรือแม้กระทั่งใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีเหล่านี้ได้อย่างไร เพื่อให้ยังคงตัดสินใจลงทุนได้อย่างเท่าทัน ในโลกการเงินยุคใหม่นี้
ครับ
เป็นคำถามใหญ่ที่น่าจะอยู่กับเราไปอีกนานเลยค่ะ